สวัสดีจ้าพี่นอ้องมาในเจ้สิบามากินหมกหมออ้อหน่อไม้เป็นถาดเลยพี่น้องกินกับหนังไก่ทอดเอาไว้ข้างล่างแต่ก็มีกวางตุงนะจน๊ะเนาะก็ไปกินจิงกรฝากกดไลค์กดแชร์กดตามช่องกินพาสแซบเน่เด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ยูทูบนะคะเนาะจึงได้ขอบคุณหลายๆเ้อจ้าคุณมีหมูสาม่นเต็มเลยพี่น้องเฮดเ็จใหม่ๆมา,มากินกันเลยมีข้าวเหนียวนี่นึ่นงข้าวเหนียว มันเสร็จใหม่ๆเลยพี่น้องนางไก่ทอดเอาไปข้างล่างมันไม่มีหมองว่างละม,มาพี่น้องแซ่บเลยวันนี้หมูมสามสัน่นสิได้สดเอาเด้นนิ Ơi, quang tung Quang tung on đi đi Mẹ mù Nó mày khiên uh -huh. ใช่ผักอีกตูหมูสามชั้นไปเนาะ phát quang mùa ngon đi Ở nó chả nó ก็ไม no e mm ่เคียน น่องไก่อันนี้เป็นกระดูกไก่ใส่แป้งใส่ข้าวเหนียวแซ้นั่นใช่ไนหะ แซ่บคักพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเสร็จแล้วก็กินเลย 嗯，可以、mm。Hmm. Okay. หูสามชั้นหม,ม,มอนึ่งเท่หมอนเด็กอหงเลย โวยยดย้อยยอดเยอมอีกแล้ว หลุด <Lo> <laughs>

โอ้โหจินท็ดเป็นหมอเพี่น้องคนๆเลยอิ่มอกคาสำหรับคลิปนี้จินกับฝากไว้สำนีนะจ้าหมกหม,ม,ม้อเนือไม้เซมูสามชั้นเป็นถาดเลยพี่น้องอิ่มระคาจินกับฝากกดไลค์ like, กดแชร์ share, กดติดตามช่องจินพาทแซบเด้อค่ะมมทต้งเพจแล้วก็ยูทูบ YouTube เนาะ,ะเนาะจังไดกระขอบคุณล,ลายๆเด้อจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย